Smile.
มันน้ำจิ้มบูดเลย
Grilled pork. Do you want to eat in tonight with me?
You want it today?
Yes, very yummy. You want try?
แม่กุ้งกุ้งสุกแล้วยัง
กุ้งสุกแล้วเดี๋ยวป้ายกให้ลูก
ไม่รู้ เอ้าอืมจานนี้ก็เลยตัวเดียวนึง
อ่ะ You say thank you
ฉันอยู่ฉันชอบเส้น
เหรอ
ใช่ ฉันชอบเส้น
อันยังฮะเฮ้ย
ฉันชอบ ฉันชอบเส้น
ฉันชอบเช่นเหมือนกัน
เส้นภาษาอังกฤษว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เรียบร้อย เรียบร้อยเลย
เช่นภาษาอังกฤษ
มันหลายอย่าง
แมน
มันมันมันจำแนกแบบประเภทเส้นถ้าก๋วยเตี๋ยวกัน noodle
Noodle
เอาไป
Yummy Thank you your mom come today a car go to eat grilled pork in tonight Thank you You can just say thank you your mom first Wow yummy กะเพราเนี่ยมันเพิ่มฮอร์โมนผู้หญิงนะ
โหระพา
โหระพากับกะเพรา
หน้าแมม
ยะ
ฉันชอบผักอันนี้
โหระพา
โอเค wait wait นะ โอเคไหมครับ
โอเค
เออแป๊บเดียวหมด
Your favorite สิ่งที่ชอบ favorite เอ้าผักต้ม
น้ำเปรี้ยวๆสักหน่อยกัน
กินผักจะได้แข็งแรง เข้าใจไหมลูก เล่นไปด้วยสอนไปด้วยเด็กมันจะจำนะฉันก็ใช้วิธีนี้แหละจ้ะ
น้าแบม
อร่อยเลย
ทิ้งไป
ออกว่างๆกับเปิดบาง
อืม
มันก็คือผู้สอนนั่นล่ะ YouTube พวกอันนั้นน่ะ
แมน
บ่ต่างกันดอก
แมน
ลองเบิ่งจักตั้งก่อน
อืม
อย่าฟ้าวว่ามันไม่เหมือน
โอ้ยตะกี้ฉันเว้าไทยข้ามอังกฤษข้าม
แม่นบ่ ลองตั้งใจเบิ่งก่อน
หมู่บอกว่ากระแดะ กระแดะพูดเนาะซุมื้อนี้บ่กล้าว่าให้ฉัน ฉันได้ดีญ้อนภาษาอังกฤษฉันบอกเลย กุ้งพี่ขโมยมาให้บีเอ็มหมดเลยนะ
อืม
กุ้งอยู่ในเนี้ย
ก็นึกว่าจะเอาคืนให้
บี อยู่กับบีเอ็ม
โอ๊ย
พี่จะขโมยกลับ
ไม่อยากกินหนวดมัน
ขโมยกลับ หยิบให้นะลูกนะ
สุกไปละ
เอาแบบอย่างนี้แหละ
ให้มันเปียก่อนเด้อนี่สิต้มเปียๆโอเคบ่อย่าฟ้าวกวดไปเด้อ
โอเค